วันนี้พามาชม Everest Wildtrak กันบ้างนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท สีขาวเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาท คันนี้แต่งอะไรบ้าง เจนพามาชมกันค่ะ คันนี้แต่งของดีทั้งนั้นเลยนะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าตัวเดิมนะคะ ไฟหน้า wrap สีชามานะคะ ไฟหน้าของ Everest Wildtrak เป็นไฟ Patrick แอล อี ดี สาดส่องตามพวงมาลัยนะคะ Everest Wildtrak เป็น สี่คูณสี่ นะคะ มีการขับเคลื่อนสี่ล้อทั้ง โฟร์ โล โฟร์ High ล้อลูกค้าได้เปลี่ยนเป็นล้อเวฟขอบ ยี่สิบ นะคะ ขนาด ยี่สิบ ยางโตโยฮาม่า สอง หก ห้า ห้าสิบ ทับ ยี่สิบ ใส่ชุดโหลด Profender โหลดมา สอง นิ้ว โช้ค Profender ตัวนี้สามารถปรับได้ แปด ระดับทั้งหน้าทั้งหลัง Everest Wildtrak นะคะ นี่เขาจะมีเอกลักษณ์เป็นอะคริลิก มีราวหลังคา มาให้เรา wrap เพื่อให้เป็นสีเดียวโทนเดียวกับตัวรถนะคะ และไฟข้างหลังเป็นสีฟิล์มสีดำ คันนี้แต่งแบบใช้งาน เน้นใช้งานยาวนานคงทน เรียบหรู อย่างที่บอกข้างต้นไปนะคะ Everest Wildtrak คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท ลูกค้าอยากได้แต่งแบบนี้สามารถแต่งฟรีให้ได้ และถ้าไม่แต่งเรามีส่วนลดให้ หนึ่งแสน บาทค่ะ